สวัสดีค่ะ ช่วงนี้นะคะ ดาวก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติค่ะ ไม่มีอาการแพ้คีโมใดๆเลยนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าดาวเนี่ยปฏิบัติตัวตามที่คุณหมอบอกอย่างเคร่งครัดเลยค่ะ กินอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ผักเนี่ยดาวก็ปลูกกินเองนะคะ อย่างผักโขมขาวต้นนี้นะคะ ใบงามมากๆเลยค่ะ แล้วก็ผักใบต่างๆนะคะ อาจจะมีซื้อจากตลาดบ้างแต่ก็น้อยค่ะ และที่สำคัญนะคะก็คือเรากินไข่ขาวตลอดเลยนะคะ วันละ 6-8 ฟองค่ะ
สำหรับไม้ใบ
ต่างๆที่เราปลูกนะคะ ก็งามแบบนี้เลยวันนี้เนี่ยเรามีเคล็ดลับในการบำรุงนะคะใช้ปุ๋ยที่ทำเองง่ายๆ
โดยใช้
แล้วก็ขอบอกสูตรนี้ครอบคลุมมากๆเลยค่ะ ใช้ของที่มีนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราไปหาถังมาแบบนี้นะ ถังตัวนี้เป็นถังสีเก่าค่ะ ตัวช่วยสำคัญสำหรับสูตรนี้ก็คือขี้วัวแห้งค่ะ เราใส่ขี้วัวแห้งลงไปประมาณ 1 กิโลนะคะ ท่านผู้ชมอาจจะนึกออกแล้วว่าเป็นสูตรไหนนะคะ สูตรนี้ก็คือสูตรน้ำหมักขี้วัวค่ะ แต่ว่าสูตรนี้เนี่ยจะไม่เหมือนสูตรอื่นๆที่เราเคยทำกันนะคะ
ก็
เราใช้จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวที่เราทำไว้วันก่อนนะคะ ท่านผู้ชมเข้าไปดูวิธีทำในคลิปของเราได้ค่ะ เราใช้จุลินทรีย์น้ำซาวข้าว 1 ขวดนะ แบบนี้เลยค่ะ เวลาเปิดเนี่ยก็จะได้ยินเสียงแก๊สแบบนี้เลยค่ะ เราเทจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวที่เราทำไว้เนี่ย 1 ขวดลงไปในถังของเราเลยแบบนี้นะคะจุลินทรีย์จะเข้าไปช่วยย่อยสลายค่ะ
ตัวจุ
ทำให้ขี้วัวแห้งของเราเนี่ยไม่มีกลิ่นเหม็นด้วยนะคะ แล้วก็สามารถนำมาใช้ได้เร็วมากๆเลยค่ะ และยังมีประโยชน์กับต้นไม้ด้วยนะคะ เวลาเรานำไปรดต้นไม้เนี่ยเราก็จะได้ประโยชน์ทั้งที่อยู่ในขี้วัว
สารอาหารที่
แล้วก็จุลินทรีย์ที่ช่วยบำรุงดินด้วยค่ะ พอเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็จะเติมน้ำลงไปค่ะ แล้วใส่น้ำลงไปให้เกือบๆเต็มถังของเราเลยนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นรูปแบบนี้ค่ะ ขี้วัวจะลอยขึ้นมาด้านบนแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ หาฝามาปิดทิ้งไว้ค่ะ ในทุกๆวันนะคะ ให้ท่านผู้ชมเปิดมาแล้วหาอะไรคนค่ะ เพราะว่าขี้วัวจะลอยขึ้นมาด้านบนนะคะ แต่จะลอยขึ้นมาเนี่ยประมาณ 1-2 วันแค่นั้นค่ะ หลังจากที่เราคนทุกวันแล้วหมักครบมา 3 วันแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยเราก็จะได้น้ำหมักขี้วัวแบบใสๆน่าใช้แบบนี้เลยค่ะ ไม่มีขี้วัวลอยขึ้นมาเลยนะคะวิธีการใช้ค่ะ
วิธี
เราใช้น้ำหมักขี้วัวของเราเนี่ยประมาณครึ่งแก้วแบบผสมใส่บัวรดน้ำค่ะ
นี้
บัวรดน้ำดาวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3-4 ลิตรนะคะเวลาใช้เสร็จทุกครั้งเนี่ยท่านผู้ชมอย่าลืมหาอะไรมาปิดด้วยนะ เพราะว่ายุงชอบเข้าไปไข่มากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำไปรดต้นไม้ของเรากันได้เลยค่ะ อย่างนี้เป็นต้นกล้าผักชีที่เราปลูกไว้นะคะ ขอบอกเลยว่าขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะ เพาะผักชีนะคะ ใครว่าเพาะยากค่ะ เพาะง่ายมากๆเลยนะคะ สูตรนี้เนี่ยเร่งโตดีมากๆ ยิ่งไม้ใบเนี่ยชอบมากๆเลยนะคะ และยังเป็นสูตรง่ายที่ได้ผลดีมากๆ ทุกๆบ้านเนี่ยควรมีเลยค่ะ บางคนใช้เฉพาะขี้วัวที่ซื้อมานะคะ เอามาใส่ต้นไม้ต้นไม้เหลือง หรือบางทีอาจจะถึงตายเลยค่ะ เพราะว่าบางคนเนี่ยไม่รู้นะคะว่าขี้วัวที่ซื้อมาเนี่ยผ่านการหมักมาหรือยัง ถ้ายังไม่ผ่านการหมักมาเนี่ยขี้วัวจะมีความร้อนค่ะ เอามาใส่ต้นไม้ต้นไม้อาจจะตายได้ แต่วิธีนี้ก็คือเป็นการใช้ขี้วัวที่ปลอดภัยแล้วก็ได้ประโยชน์มากๆเลยค่ะ เพราะว่าใช้ขี้วัวแค่นิดเดียวนะคะ เราสามารถที่จะทำแล้วก็ใช้รดต้นไม้ของเราได้ทั้งสวนทั้งบ้านเลยค่ะ อย่างต้นนี้ก็เป็นไม้ใบที่เราปลูกไว้นะคะ ขอบอกว่าใช้สูตรนี้รดแล้วเนี่ยใบใหญ่ใบงามขึ้นมากๆเลยค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะเราใช้รดอยู่ที่อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งค่ะ ส่วนวันอื่นๆเนี่ยเราก็จะใช้เป็นน้ำประปารดธรรมดาเลยนะคะ และสูตรนี้เนี่ยก็ยังสามารถทำเก็บไว้ใช้ได้นานมากๆเลยค่ะ และนี่ก็เป็นผักโขมขาวที่เราปลูกไว้นะคะ เราเด็ดไปกินเยอะแล้วค่ะ แต่ก็ยังมีใบใหม่แล้วก็ใหญ่มากๆเลยนะคะ กินแทบไม่ทันมีแค่ 2-3 ต้นเองค่ะ และนี่ก็เป็นอีกเคล็ดลับที่เรามาแชร์กันนะคะทำเก็บไว้เลยค่ะสูตรนี้ดีมากๆ ดาวก็เลยมาแชร์ต่อนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมดาวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ